เอาเขียนกอไก่ก่อน น้อยเอากอไก่เตอ
ขอไข่ก็เขียน
อ๋อเขียนกับกอไก่เอา
เราต้อง
เขียนปือกอไก่กอไก่ต้องหมุนหัว อ๋อกอควายกอควาย อันนี้เด็กเซปีเซปีกับพฤศจิธันวามกรากุมภาเซปีกับ3 เดือนนะทุกคนกอควายอันกอควายเอ๊ะเซปี3 เดือนเอางองูงองู
เอามาตรงนี้
เอาตรงนั้นก็ได้ เออตรงไหนก็ได้จัดไปเลย
คอคน
กอคนก่อนใช่ไหมคะเอากอคน ให้ทำบันทึกกอคน กอคนทุกตัวได้เลย เอางองูได้ไหมอยากได้งองูนี่
เอาตั้ง
สู้อยากได้งองู
เอามาหนูตรงนี้
เอาได้ทำไปเลยเอา งองูงองู โอ้งองูสวยปะติโอ้ยงองูสวยงองูสวยเอาจอจานจอจาน
จอจาน
จอจาน ช่วยทำการกับปุ้มเถอะนั่นเลยนี่
เอาไปตัดผมอ่ะ
แล้วทำไมไม่ตัดอ่ะ
ผมหนุ่มผมหนุ่มยาวเลย
นั่นนะลูกกระว่าผมยาวเลยอ๋ออันตัวได้
จอจาน
โอ้ยเลยมันอ่างเลย จอจานตัวได้เลยจอช้างจอช้างเอาอยากได้จอช้างนักตอนนี้
จอจานมาตรง
ได้ตรงไหนก็ได้เอาจัดไปเลย เอาจอช้าง มันจอช้างต้องหมุนว่าไหมเอาหมุนหัวมีหางไหมจอช้างเอามีหางด้วยกันทุกคน ไหนหางโอ้ ไหนหางจอช้างทุกคนเอาต่อได้เลย เธออยากเขียนตัวได้เลยเธอเขียนมาเลยดอเด็กดอเด็กดอเด็กเอาดอเด็กดอเด็กดอเด็กเขียนผือดอเด็กหมุนว่าไหมดอเด็ก มีหางไหมดอเด็กอ้าวเด็กไม่มีหางนะครับต้องหมุนหัว ไอ้เลยแล้วก็เขียนแต่หางก็เขียนแต่หัวขอเลยเท่านุ่ยอะไรเขียนจากนี้ทุกคนเขียนเลยเขียนจากนี้ป่าล็อกป่าล็อกปันนี้ถึงก็เป็นหมุนหัวปันนี้ดอเด็กก็ต้องเขียนแต่หัวก่อนแล้วก็หมุนหัวให้กลุ่มหลักลงหลักขึ้นเลยครับเป็นปัญหา เอาดอเด็กก็ถึงตัวได้เลยเดี๋ยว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 ทอทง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 ก่อนพี่อยากได้ทอทงทอทงมีหัวไหมบอกก่อน
มี
ทอทงมีหัวไหมทอทง
ไม่มี
ไม่มีหัวมีหางไหม
ไม่มี
เอาจากไปทอทง โอ้ ช่วยลาวทอทงเขาแกนได้แกนได้เอาตัวได้ลาวตัวได้ลาว
เจ้าเต่า
เอาต่อเต่าต่อเต่าต่อเต่าหลังตุงเอาต่อเต่าหลังตุงต่อเต่ามีอยากไหม
ไม่มี
มีอยากไหมต่อเต่ามีอยากไหมเอาถามก่อน เอาปากขึ้นไปปากขึ้นไปต่อเต่า ไหนต่อเต่าใช่ไหมโอ้ โอ้แล้วไม่ออกเอ่ยผสมกันระหว่างตัวได้กับตัวได้ทุกคนแล้วเองนะเอาต่อเต่าแล้วนอนหนูนอนหนู นอนหนูนอนหนูนอนหนูมีหัวกี่อัน
อันเดียว
มีหัวอันเดียว เอานอนหนู มันว่าแล้วจับไปแล้วจับไปแล้วทุกคนจับไปแล้ว โอ้ แกนได้นอนหนูแล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มามามาไว้ตรงไหนมาไว้ตรงไหน ไว้ตรงไหนไว้ตรงไหนไอ้นั่นหนอนหนู มามามานั่นยังเป็นปืนมามา
มันต้องแบบนี้เหมือนกัน
ไม่เลยหมอมาว่ามันต้องอยู่ข้างหน้าเด้บันเด้ เอาไปไม้ก่อนไปไม้ก่อน
เราไปมาตั้งเป็นแบบนู้น
แบบไหนเอาทำดูซิอยากดูมากเลย บอใบไม้ โอ้เขียนไหมเอาเขียนไหมที่ตู้มันแต่แรกเดียวเอาเขียนบอใบไม้ไหม เนี่ยทุกคนวิธีการเขียนนะไหนเราเลยไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขียนตรงอื่นเขียนตรงอื่นเลยเขียนตรงอื่นเลยเอาเขียนตรงอื่นเลยเอาเขียนตรงนั้นก็ได้เอาบอใบไม้ คุณเล่นนะบอใบไม้ก็บอใบไม้นี่อยากได้บอใบไม้มากเลยตอนนี้ถ้าเล่นนะบอใบไม้ก็เขาหลักจากห้างทุกคนหลักจากห้างมาข้างหน้าเลยตั้งแต่ไปปากขึ้นเลยหมดหัว ยังกันลาบอใบไม้ปันนี้ เด็กเดี๋ยวนี้เขียนมันเด็กเล็กเลย
บอใบมันต้องเป็นแบบนี้
โอเคได้เอาปอปลา ปอปลา
ปอปลาต้องหางยาวนี่
อ๋อปอปลาต้องหางยาวเหรอคะ อ๋อปอปลาต้องหางยาว แต่พอปอปลานั่นหลักแต่หัวได้ใบดีทุกคน แต่พอใบไม้ต้องหลักแต่หาง เออเรียกเรานะเนี่ยความคิดคือบางที ก็เรียกว่าอะไรอ่ะการคิดของเขามันไม่เหมือนเราอ่ะ <laughs> บอใบไม้กับปอปลามันแตกต่างกันตรงที่ว่าหางยาวกับหางสั้นตอนนี้แต่ว่าพอเก็ตบอใบไม้นะหลักจากหางก่อนก่อยมวนหัวแต่พอเก็ตปอปลามวนหัวก่อนได้แล้วก่อยหลักหางเออกับเรียกเรานะเสกขวดกับ3 เดือนเด็กเสกขวด3 เดือนนั่นนี่ได้เลยไหม
ไม่
สู้จะแบบน้ำเลยนี่
ไม่ช่วยช่วยก็ไปอันมา
เอาอ่างเอาอ่างอะไรที่เอาตัวตายเอาอ่าง เอาอ่าง เอาอ่างเอาอ่าง โอ้ สวยสวยเขียนได้4 ขวบ 3 เดือนนะทุกคน <laughs> เร็วเองนะว่าเป็นเลขอะไรมั่ง
ไอ้เราไปเขียนคนอย่างเล่เราเขียนแต่น้องมาก็มาเขียนคนกันเลย
อ๋อเขียนกับคนในวัดเลยที่ อะไรคืออะไรมัน
คน
คืออะไร
คนกับ
นั่นแหละตัวไหนส่วนไหนของคนล่ะ
เด็กกับผมต้องถึงยา
อ๋ออันนั้นคือกระโปรงใช่ไหมโอเคกระโปรง
เข็มขัดเข็มขัด
อ๋อเข็มขัดเข็มขัดเข็มขัดทุกคนว่าเข็มขัดว่าเข็มขัด ตึงกาอ๋อก็แล้วตัวอยู่ตรงไหนนั่น
ข้อ ตัวมันดูตัวมันต้องหัวตรงนี้
อยู่ตรงไหนตัวเดี๋ยววัดก็เลยอยู่ตรงไหนตัวในด้านนั้น
ตัวป่านะ
อะไรนั่น
ตัวโซน
มันคืออะไร
ซ้อน
ฮะ
สาม
มันคืออะไรนะ
สาม
สอน สวยวัดวัวสอนคืออะไร ตอนนี้เรามึนแล้วนะ
เจ็ดว่าน้องเด็กเด็กขอเขียวสาม
อ๋อโอเคนะคะทุกคนก็อนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ก่อน
น้อง
เดี๋ยวจะไปทำภารกิจส่วนตัวเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว
น้องยังไม่เสร็จแล้ว
บ๊ายบายเอาแค่ต่อเลยเซตเตอร์สุยาไปก่อนเลย